สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุคนครับผม วันนี้พ่อเฒ่าหนวดพาลุยครัวอีกแล้วครับ วันนี้ก็ลาบหมูครับ ลาบไส้หมู ลาบไส้หมูแซ่บๆนะครับเนาะ มะนาว น้ำปลาครับ ช็อตเด็ดก็คือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ถ้าเฮาใส่หลายมันก็แฮ่งแซ่บแฮ่งนัวตั๊วพี่น้อง ไผมักแซ่บมักนัวก็ใส่หลายๆเด้อ ข้าวคั่วลงไป พริกป่นเอาไว้ใส่ทีหลังครับ หอมที่เฮาซอยไว้เนาะ แล้วก็หอมแขกลงไป ลูกโดดเอาไว้โรยหน้า พริกป่นเราจะใส่พี่น้องเอ้ย คนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันก่อน เฮ็ดกินง่ายๆครับ <laughs> เฮ็ดแนวมันถืกปากเฮาเนาะครับเนาะ ไส้หมูก็หั่นน้อยๆครับ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นบางน้อยๆ บางๆ เพราะแข้วบ่ค่อยดีล่ะ เติมพริกลงไปครับ แต่มักเผ็ดก็ใส่หลาย แต่ว่าพริกนี่เผ็ดอีหลีนะครับเนี่ย เอาอีกจักหน่อยก่อน น้ำปลาอีกหน่อย คน ลูกโดดโป๊ะครับ ชิมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไง แซ่บครับ สุดยอดเลย ตักครับ ใส่จานนี่แหละ เสร็จแล้วครับ ลาบไส้หมูครับผม ลาบไส้หมูแซ่บๆ นะครับเนาะ เผ็ดนำเลยครับ เค็มตาม เปรี้ยวนี่บ่ต้องเว้าแล้วครับ จี๊ดเลยครับ ไปครับ กินข้าวแซ่บๆ นำกันครับผม ไปเด้อครับเด้อ